สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ แล้วก็สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมาเวอร์ชั่นนะครับ เวลา บ่าย 2นะครับ สำหรับท่านที่ กำลังมองหานะครับ power mix นะครับห่างหายไปหลายวันนะครับ ก็คือคนเดียวนะครับพูดง่ายๆนะครับ คนเดียวที่ นะครับ ทั้งเช็คของนะครับ ส่งของเช็คของนะครับ รับของนะครับ ขายของนะครับ ก็ทางผมนะครับ คนเดียวนะครับ ไม่มีลูกน้องนะครับ ก็เลยจะการบริหารนะครับ ก็เลยจะช้านิดนึง <laughs> แล้วก็ติดขัดลูกค้าท่านไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็พามาชมนะครับ power mix นะครับ วันนี้จะเป็นของpower mix นะครับ power mix 8 channel นะครับ ของ HOTROCK นะครับ XQ800D นะครับ ตัวนี้ก็จะมี เอฟเฟกในตัวนะครับ แล้วก็บลูทูธ USB นะครับเอฟเฟกก็จะมีทั้งหมดอยู่ 99 โปรแกรมนะครับ โคตรเฟี้ยวนะครับ ก็ตัวนี้นะครับสามารถขับ 15 นะครับ ได้ข้างละ 2 นะครับ ข้างละ 2 ก็คือ 4 ใบนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จะมีช่องอะไรบ้างนะครับ ด้านหลังก็ ตัวนี้จะเป็นสายAC นะครับ สัญญาณเข้าเราก็จะเป็น XLR หรือ jack phone นะครับ ตัวนี้จะเป็นสัญญาณออกนะครับ ตัวนี้จะสามารถใส่ลำโพงได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น jack phone นะครับ jack phone ก็จะเป็นแบบว่าเอาลำโพงเป็นหัว jack phone นะครับ มาเสียบได้นะครับ ช่องนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นของช่อง mix ใบนะครับ mix ใบคืออะไรนะครับ ไม่ต้องใช้ power เหมือน mix ธรรมดาเพียวๆนะครับ ใช้งานเป็น mix ธรรมดาได้นะครับ ใช้พร้อมกันได้นะครับ ทั้งลำโพงแล้วก็ XLR ใช้งานพร้อมกันได้นะครับ ควบคู่กันได้นะครับ ตัวนี้ของ mix power mix นะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ อย่างเช่นนะครับมันจะเป็นงานขาวดำนะครับ หรือจะเป็นงานตามบ้านแค่ power mix งานพูดงานอะไรนะครับ หรือจะฟังในบ้านในห้องได้หมดนะครับ ก็ จะมีทั้งหมดอยู่ 8 channel นะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ USB หูฟังได้หมดนะครับ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ คือมันสะดวกสบายนะครับ พูดง่ายๆนะครับ power mix เรา มันใช้งานได้สะดวกสบายนะครับ ตัวนี้นะครับของ XQ 800นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สภาพก็ตีไปประมาณ 90 นะครับ โคตรสวยนะครับ ถือว่าสวยนะครับ สวยงามมากนะครับ ราคานะครับ ราคาตัวนี้ขายในราคาอยู่ที่นะครับ 2,900 บาทนะครับ 2,900 บาทเท่านั้นนะครับ 2,900 บาทนะครับ สภาพสวยนะครับ สภาพสวยนะครับ power mix ในตัวนะครับ มีเอฟเฟกต์ USB นะครับ ใช้งานได้หลากหลายนะครับว่า จะเป็นทั้ง mix pure หรือ mix ใบก็ได้นะครับ ถ้าลูกค้านะครับ อยากใช้ mix ใบนะครับ ก็เอา XLR มาเสียบนะครับ ถ้าอยากใช้เป็นลำโพงนะครับ โดยตรงก็เอาลำโพงมาเสียบได้เลยนะครับ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ตัวนี้ 2,900 บาทนะครับ โคตรเฟี้ยวนะครับ มือหนึ่งน่าจะประมาณนะครับ เห็นในที่เขาขายกันนะครับ ก็ประมาณอยู่ประมาณ 5,500 นะครับ ประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็ 2,900 นะครับ 2,900 นะครับ สภาพสวยนะครับ นี่ครับอันนี้โปรแกรมที่27นะครับนี่ครับ เราเลือกได้เลยนะครับ โปรแกรมที่0นะครับอันนี้บลูทูธ USB นะครับ นะครับใครที่กำลังมองหาก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับเดี๋ยวมาลองนะครับเอฟเฟกต์นะครับลองฟังน้ำเสียงเอฟเฟกต์กันดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงนะครับ ยังไม่ปล่อยเอฟเฟกต์นะครับอันนี้ผมปล่อยเอฟเฟกต์ที่เบอร์1นะครับ ชึกชึกสวัสดีครับ1 2 3 4 5สวัสดีครับ1 2 3 4 5อันนี้ยังไม่ได้ปล่อยเอฟเฟกต์นะครับเดี๋ยวผมมาลองปล่อยนะครับ ชึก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 สวัสดีครับ1 2 3 4 5ชึกชึก1 2 3 4 5 1 2 3 4 5สวัสดีครับ1 2 3 4 5นะครับนี่ครับเอฟเฟกต์นะครับชึกชึก สวัสดีครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0นะครับเสียงนะครับชัดนะครับอันนี้ก็ จะเป็นโปรแกรมของที่1นะครับนี่ครับผมเอา ลำโพงเสียบนะครับโดยตรงเฉยๆนะครับนี่ครับใช้งานได้หลากหลายนะครับ 2,900 บาทนะครับพี่ท่านไหนสนใจก็สามารถทักเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ เดี๋ยวมาลองฟัง น้ำเสียง เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงของมิกกันดูนะครับถ้าลูกค้านะครับเปิดบลูทูธนะครับมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่ใช้บลูทูธมันจะเป็นอย่างนี้นะครับขึ้นมา แบบว่า โดยตรงนะครับกดขวามือนะครับจะเป็นขึ้นบลูทูธแล้วก็จับนะครับ นะครับ นะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้นะครับ MP3 นะครับตัวนี้นะครับนะครับ เดี๋ยวไป นะครับ อันนี้นี่ครับ เบสกลางนะครับเบสกลางแหลมนะครับ นะครับ นะครับสนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 2,900 บาทนะครับของ HOTROCK นะครับXQ 800D นะครับผม 2,900 บาทนะครับเบอร์โทรติดต่อ 083 739 8945 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับรับแลกตีเทิร์นก็ได้นะครับรับซื้อเครื่องเสียงทั่วไทยนะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับอย่าปรับแปลง อย่าปรับแต่งนะครับเครื่องเสียงนะครับก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ เว้าภาษาไทยกับภาษา <laughs> นะครับ 2,900 บาทนะครับส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับจะเป็นอีสานบ้านเฮ้านะครับหรือภาคกลางภาคใต้นะครับเหนือใต้ออกตกนะครับทักเข้ามาได้ที่ร้านนรัญศักดิ์ไม่ต้องกลัวโกงนะครับโทรเข้ามาเบอร์นี้ไม่ต้องกลัวโกงแน่นอนนะครับผมรับประกันได้นะครับเบอร์อื่นไม่รับประกันนะครับ ผมมีตัวตนนะครับหรือพิมพ์เข้ามาได้นะครับบ้านสีฟ้านะครับเจอผมแน่นอนหรือไลน์ผมเบอร์นี้นะครับ บ้านเขียวนะครับ 2,900 บาทนะครับผมเอฟเฟกต์นะครับชัดๆนะครับ99โปรแกรมนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ นะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาอุดหนุนนะครับว่าจะเป็นหน้าร้านนะครับทางออนไลน์นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับลูกค้าผมสวัสดีครับ